สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน การ โหลดแบบโหลดโปร Modern Strike แบบ ละเอียดเลยนะครับ เมื่อกี้ผมทำคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งเหนื่อยมากเลย แต่เผอิญ มัน เนี่ย เดี๋ยวให้ดูครับ เผอิญมันเยอะเกินนะครับ นี่ครับ มันตั้ง29 นาทีนะฮะ นี่ครับ ก็เลยไม่สามารถลง YouTube ได้ ผมก็เลยมาสอนคร่าวๆแล้วกัน มาสอนคร่าวๆเลยนะครับ คุณเข้าไปโหลด เว็บผมนะครับ ใต้ล่างคลิปนะครับ เนี่ยคุณกดเข้าไป ใต้ล่างคลิปของผมนะครับ มันก็จะขึ้น แบบนี้ แป๊บนึงครับ เนี่ยครับ ให้คุณกด ไปที่ ดาวน์โหลดแอป เนี่ยแล้วคุณก็ติด ตั้งนะครับ โปรของผมเนี่ยจะอยู่ใน แอปนี้นะครับ ในแอป Pocket พอคุณเข้าไปโหลด ปุ๊บ คุณก็จะได้2ตัวนี้มาครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ คุณจะได้2ตัวนี้มานะครับ พอคุณได้2ตัวนี้ปุ๊บ คุณกดไปที่ตัวนี้ครับ ครับตามจริงจะเป็นอย่างนี้นะ คุณก็กดแช่ไปที่ OBB Modern Style นะครับ กดไปที่เพิ่มเติมครับ 3 จุดข้างล่างครับ กดไปที่แตกไฟล์ไปที่ครับ กดเลยครับ เลือกเส้นทางครับ แล้วคุณก็กดตรงนี้ครับ อันนี้ผม ได้เส้นทางไปแล้วครับ แล้วคุณก็ ปัดไปทาง นี้ครับ ทางขวาทีนึง ปุ๊บ ก็เข้ามาที่คุณ ลงไว้ครับ คือ Android OBB นะครับ มันก็จะมาอยู่ในนี้นะครับ แล้วคุณก็ นี่ครับ no root ครับ ผมโหลด no root มาครับ เครื่องใคร root แล้วก็ไปโหลดอันที่ root มาได้นะครับ อยู่ในลิงก์ใต้คลิปครับ ในลิงก์ใต้คลิปครับ กดไปที่ติดตั้งครับ นี่ครับ เพื่อติดตั้งครับผม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แล้วคุณก็เปิดเล่นเกมได้เลยครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe